I remember a girl, I would sneak into her parents' house. I could stay for hours, and we looked into each other's eyes. Hey, I thought I was Romeo, I was looking for my Juliet.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot อีกครั้งนะคะ กับคลิป ประจำราศีทั้ง 12 ราศีประจำเดือนเมษายนหรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ คุณก็ยังสามารถดูได้อยู่เพราะว่าคลิปทุกคลิปในช่องของเราเป็น timeless นะคะ ก็คือจริงๆแล้วไม่ได้ระบุระยะเวลาหรอกว่าจะดูได้เมื่อไหร่ก็คือจริงๆดูได้หมดเลย แต่ว่าคลิปประจำราศีเนี่ยเราก็แค่อัดทุกเดือนทุกเดือนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนาะดูได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณจะมีลัคนาอยู่ในราศีอะไรคุณก็ไปดูราศีนั้นได้นะคะ ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์หรืออะไรก็ว่าไปก็คือ ดูได้หมดเลยไม่จำกัดว่าจะเป็นเฉพาะแค่ sun sign ก็คือราศีเกิดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเรานับราศีตามตะวันตกนะคะ ไม่ได้นับตามไทยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะ เอาไปปรับแล้วดูตามไทยเพราะคุณศรัทธาแบบนั้น อันนี้ก็ได้เช่นกันเนาะแล้วก็ถ้ารักกันชอบกันนะคะอย่าลืมกดติดตามนะ ฝากทุกคนดูโฆษณาให้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกด Super Thanks รวมไปทั้งซื้อหินกำไลหินนะคะ ซื้อไพ่ แล้วก็เรามีเทียนสายมูขายด้วยนะคะ เป็นเทียนหอมสายมูก็สามารถมาซื้อกันได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูกันดีกว่าแต่ละราศีของเราในวันนี้นะคะ เป็นกันอย่างไรบ้างเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้กำไลหินสวยๆนะคะ เนี่ยมีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย อันนี้คือตัวอย่างนะ รูปภาพถ่ายรูปภาพสินค้านะคะ ถ่ายจากสินค้าจริงเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก็ไปดูใน Shopee ได้นะคะ หรือว่าทักมาถามก็ได้ มีเยอะมากจริงๆเลยนะคะ เป็นหินแท้ๆเลยเกรดพรีเมียมแต่ว่าขายในราคาย่อมเยา หลายๆคนซื้อกันไปบ้างแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากได้เพิ่มก็มาดู ใครที่อยากได้ใหม่ๆก็มาซื้อกันจัดกันไปเลย มีเยอะจริงๆนะคะ ถ้าเห็นในแบบแล้วไม่ชอบ มาถามได้นะคะว่าสามารถร้อยแบบนี้ใช้หินอันนี้อันนี้อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าก็มาถามได้นะคะ ขายกันอยู่เรื่อยๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมสวยมากเลยนะ เยอะแยะมากมายหลายรูปแบบเลยนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ ค่ะชาวพิจิกที่น่ารักทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาพิจิก ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ หรืออะไรก็ตามที่เป็นราศีพิจิกนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เนาะ เราเองก็พิจิกแล้วก็เป็นแบบโคตรโคตรพิจิกเลยเพราะว่ามีพิจิกในราศีเกิดเยอะมากนะคะ คนที่เพิ่งจะทักเรามาปิ้งเมื่อกี้ก็ราศีพิจิก เนี่ย อันนี้พิจิก โอเคมา เข้าเรื่องของเราดีกว่ามาดูว่าการงานการเงินของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เรื่องความรักตอนท้ายเนาะมา การงานการเงินเราชอบเงินมาก ความรักไม่มียังไม่เป็นไร เอาเงินก่อนเพราะว่าชอบเงินนะคะ ราศีพิจิกนะคะ การงานการเงิน Eight of Swords Reverse ว้าว แรดูว่าคุณจะขยับ ตัวลุกขึ้นมาทำอะไรแล้วนะคะ หลังจากที่เคยชินกับสภาพแวดล้อม หรืออาจจะขี้เกียจ <laughs> Four of Wands Reverse นะคะ เมื่อตะกี้เพิ่งพูดว่าเอาตังก่อน ความรักไว้ทีหลัง และก็แลดูว่าจะเป็นเช่นนั้น หรือเปล่า อ้าวมาดูนะคะ The High Priestess No Upright นะคะ ลายเส้นเขาจะเห็นได้แบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า ลายเส้นน้อยมาก Two of Cups Upright เนี่ยพอไม่อยากจะได้ความรักแล้วก็วิ่งมาซะ <laughs> อาจจะเป็นเรื่อง offer เรื่องการงานก็ได้นะคะ ที่คุณได้รับมาแล้วค่อนข้างแบบดีต่อใจสุดๆอ่ะ Eight of Cups Reverse โอ โอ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 นี่แหละ เวลาไม่อยากได้อะไรสิ่งนั้นจะวิ่งเข้าหา Judgment Upright เรากำลังดูเรื่องการงานการเงินนะคะ ไม่ใช่เรื่องความรัก แหม Four of Swords Upright ไพ่บอกให้คุณชิวๆไปได้เลยค่ะ หาตังค์ไประหว่างนี้นะ อ่ะ Six of Swords Upright คุณบอกโอเค ตามนั้น เดินหน้าไม่ถอยหลัง หาตังค์ดีกว่า อ่ะ King of Cups โอ้ไม่ใช่สิ Nine of Cups Reverse นะคะอัศวินถือถ้วย กลับหัวกลับหาง แล้วก็ King of Wands Upright อย่างที่เราปากเราพูดเมื่อกี้เป๊ะเลย ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่อยากได้ความรักหรอก มันก็อยากได้อยู่แหละมนุษย์เราเนาะมันจะขาดได้อย่างไร แต่ว่าปากท้องก็สำคัญกว่า เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะจากพลังงานของคุณเนาะ ในใจคุณก็มีเรื่องความรักปะปนอยู่แหละ แต่ว่า คุณดำเนินชีวิตด้วยหัวใจไหม No ตอนนี้พักหัวใจไว้ กำลังดำเนินชีวิตด้วยสมองเพราะคุณจะต้องการ สร้าง ความมั่นคงให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ พิจิกการงานของคุณไปได้เรื่อยๆสบายๆอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะขยับตัวลุกไปทำหรือไม่ ไม่แน่ใจที่ผ่านมาอาจจะดูเซ็งๆเบื่อๆก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเหมือนกับเราที่ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกลงคลิปเท่าไหร่เพราะเราขี้เกียจ เนี่ยคล้ายๆกันเลยแล้วอยู่ดีๆก็คึกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ก็อยากจะทำนั่นทำนี่คุณก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยแลดูเหมือนว่าคุณเองก็จะค่อนข้างเชื่อเซนส์ตัวเองพอสมควรว่าถ้าคุณไปทำอันเนี้ยคุณไปทำอันนั้นคุณไปทำอันนู้นแล้วคุณจะรุ่งซึ่งจากหน้าไพ่ออกมา มันก็เป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าเก็บตัวเองไว้เงียบๆคนเดียวไปปล่อยของบ้างนะเพราะว่าคุณมีของให้ปล่อยอยู่ตอนนี้แล้วประเด็นเลยคือดูคุณเองก็ไม่ได้จะซีเรียสอะไรมากมายไม่ได้อยู่ในความตึงเครียดขนาดที่ว่าจะไม่กล้าทำนู่นทำนี่ดูคุณชิลๆสบายๆนะคะ ดังนั้นแล้ว ข้อดีอยู่อย่างของคนราศีพิจิกก็คือถ้า คุณมีความมั่นใจกับบางอย่างขึ้นมา คุณมักจะทำสิ่งนั้นสำเร็จอยู่เสมอและสิ่งที่คุณทำส่วนใหญ่เลยคุณตั้งใจนะ คุณตั้งใจจริงแต่คุณจะทำใน feel เหมือนทำเล่นทำหัว เหมือนไม่ได้ทำเพื่อเงินแต่ก็ได้ตังค์ <laughs> ดังนั้นแล้วเป็นไปตามนั้นค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปเนาะ มันก็จะมีเรื่องความรักวิ่งเข้าหาสักหน่อยขนาดทำมาหากินอยู่อาจจะ กำลังทำงานแล้วมันมีลูกค้าเข้ามาเจอแล้วมาจีบหรือคนในสายงานเจอมาป้งมาปิ้งอันนี้เป็นไปได้หมดเลยหรือแม้แต่กระทั่ง อาจจะไม่ได้ทำงานร่วมกันหรืออยู่ในสายงานเดียวกันแต่ว่าคนคนนี้อาจจะไปแอบสอดส่องคุณว่าคุณทำอะไรไปเห็นงานของคุณเกิดความสนใจอันนี้ก็ยังเป็นไปได้อยู่นะคะรวมไปถึงคู่กรณีคนปัจจุบันแล้วก็คนในอดีตด้วยเป็นไปได้ทั้งหมดเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักทั้งๆที่คุณอยากจะพักมันไว้เพราะคุณรู้สึกว่า ตอนไม่โฟกัสที่งานมากมายความรักมันก็ไม่มีเลยหายเลย ต่อให้มีก็ไม่ราบรื่นแต่พอคิดว่าจะไปโฟกัสที่ตัวเองทำมาหากินเท่านั้นแหละ แหม วิ่งตามเชียร์ <laughs> ปล่อยมันเป็นไปนะคะ <laughs> มาดูว่าจักรวาลและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณบ้างเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วคือ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากมายนักติดอยู่แค่ตัวคุณอย่างเดียวถ้า คุณลุกออกมาทำ ออกจาก comfort zone หรือว่าพื้นที่ที่ คุณ อยู่จนคุณขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวมันก็ดีนะคะมาดูว่า ตรงนี้มีอะไรบ้าง โอเคไพ่บอกว่า คุณน่ะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นด้วยเหตุและผลบางอย่างนะคะมันมีเหตุและผลซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่รู้หรอก อาจจะเป็นจักรวาลก็ได้นะที่นำพาให้คุณไปอยู่ใน comfort zone ก่อนหน้านี้หรือทำให้คุณขี้เกียจก็เป็นไปได้ มีเหตุและผลค่ะ โอเค แล้วก็ได้เวลาที่คุณจะลุกขึ้นมามีความสุขกับชีวิตตัวเองแล้วนะคะ ลุกไปทำอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวมันจะสนุกสนานดีเอง แล้วก็สถานการณ์เหล่านี้นะคะ มันเป็นบทเรียนทำให้คุณเกิดความอดทน แล้วก็รู้จักรอคอยมากขึ้น เพราะ เรารู้เพราะอย่างที่เราบอกว่าเราเนี่ยโคตรพิจิกเลย ราศีพิจิกในชาร์ตเกิดเราตั้ง7ตัว เราจะเป็นคนที่ชิวๆมาก แต่พอเราอยากได้อะไรปุ๊บ เราก็จะเอาเดี๋ยวนี้เลยนิสัยเสียมาก ถามว่ารอได้ไหมก็ได้ แต่ถ้าเอาเดี๋ยวนี้ได้ก็ดี นั่นแหละค่ะจักรวาลบอกว่าจะได้รู้จักอดทนบ้าง นะคะอ่ะมา อ่ะตั้งคำถามไว้หนึ่งคำถามเลย เดี๋ยวไพ่จะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ ได้คำถามแล้วหรือยัง ได้แล้วเนาะคำตอบคือใช่นะคะ สมมุติคุณถามว่าถ้าจะไปทำอันนี้อันนี้นี่จะสำเร็จไหมไพ่บอกใช่สำเร็จนะจ๊ะ มาใบสุดท้าย โอเค เนี่ยความรักแน่นเลยไพ่บอกว่า คุณน่ะเป็นคนที่ถูกใครๆรักแบบไร้เงื่อนไขอยู่นะคะ คุณอาจจะไม่ได้ไปสังเกตหรืออะไรก็ตาม แต่ มีคนที่รักคุณไร้เงื่อนไขเยอะแยะเลย โดยเฉพาะตัวคุณเองเนาะ มาทีนี้ก็ในๆเขาก็แบบ นำเรื่องความรักมาละ เรามาดูบ้างดีกว่าว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องความรักมีอะไรน่าสนใจบ้างเอ่ย ความรักของพิจิกนะจ๊ะ ความรักของราศีพิจิก แม่ใครเข้าออกชีวิตมีอะไรอัปเดตบ้าง แมวเราราศีกรกฎ คนราศีกรกฎกับราศีพิจิก หรือว่าแมวราศีกรกฎกับพิจิกเนี่ย เขามักจะ ดึงดูดกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เหมือนจักรวาลชอบส่งมาให้ ขนาดเลี้ยงแมวยังเจอราศีกรกฎ มาดูดิว่า คู่กรณีของพิจิกจะราศีอะไรกรกฎหรือไม่แล้วเป็นอย่างไรบ้าง โอเค พิจิก โอ้ Ten of Swords upright วงจรนี้กำลังจะจบสิ้นนะคะ แล้วก็ The Date เอา <laughs> เดี๋ยว เอาเลยนะ เราเอาเลยแบบ ปล่อยวางนะคะคุณ ปล่อยจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ อย่าอะไรอาวรณ์เนี่ย ถ้าไม่จบเริ่มไม่ได้เลย Ace of Pentacles Reverse นะคะ จักรวาลบอกปล่อยให้จบไป เราเริ่มต้นใหม่เนี่ย The World Upright มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความรักคุณชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ปล่อยวางค่ะ Why The Wheel of Fortune เนี่ยจักรวาลบอกรำคาญความสัมพันธ์พวกเธอมากเดี๋ยวฉันจะลงมาจัดการเอง โอเค ได้ โอเคค่ะ เชิญ เชิญค่ะยินดีต้อนรับ เฮ้ย ใครมาถามได้เดินท็อปโลตัสบิ๊กซีไหม No อ่ะ Strength Reverse นะคะ อ๋อท็อปออนไลน์ได้อยู่ จะทำอะไร อ่ะ Three of Cups Reverse นะคะ โอเคไพ่บอกว่า อันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงไม่พูดถึงสิไพ่เปิดมาวันนี้มีแต่พลังงานคุณล้วนๆเลย พลังงานของคู่กรณียังไม่เจอนะคะอ่ะ The Moon เนี่ยอาจจะราศีมีนพิจิกกรกฎ เพราะว่ามี The Moon มาอย่างเด่นชัดมาก แต่ประเด็นเลยคือคนคนนี้ค่อนข้าง sensitive แล้วก็ จะเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงสักนิดหนึ่งนะ Seven of Swords แล้วก็การแสดงออกของเขากับปากเขาคำพูดของเขาความคิดของเขามันไม่ตรงกัน รู้สึกอย่างแสดงอย่างพูดไปอย่างนะคะ อ่ะ Six of Cups upright ก็ยังไม่พ้นคนเก่าอยู่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้นะไพ่บอก ถ้าขณะนี้คุณกำลังรอคนคนนี้อยู่นะคะ ยังแลดูว่าทุกสิ่งอย่างยังมืดมน ชีวิตของเขาน่าจะอยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ยังไม่รู้จุดหมายปลายทางของตัวเองเลย แต่ประเด็นเลยก็คืออย่างที่บอกไปคือจักรวาลบอกว่า รำคาญมาก ฉันรำคาญพวกแกเหลือเกิน เดี๋ยวฉันจะลงมาจัดการเอง ดังนั้นนะคะ สถานการณ์ตอนนี้กำลังบีบบังคับให้คุณจบกับคนคนนี้ไป ถ้ายังคุยกันอยู่ก็ปล่อยตรงนี้ผ่านไปนะคะ ถ้ายังคุยอยู่นะ แต่ถ้าในกรณี เพราะว่าเท่าที่ดูคือเงียบงันแล้วตรงนี้เงียบสงบมานานแล้ว ถ้าในกรณีที่คุณปิ๊งปังใครสักคนหนึ่งอยู่แล้ว มีความสนิทสนมกันมากมายนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ยาวนานแล้ว แล้วก็มีความผูกพันเยอะๆเลยนะคะ ตรงนี้จักรวาลบอกว่าปล่อยจบ ปล่อยจบไป เพราะว่า สถานการณ์มันบีบบังคับต้องให้จบ อย่าดื้อนะคะ พอไพ่คุณคุณก็ดื้ออยู่ว่าคุณจะรอ ดังนั้นอย่ารอ หรือถ้าคุณบอกว่าไม่ได้รอ อย่าดู อันนี้ไม่ได้ประชดนะ เพราะมันจะทำให้คุณสร้างความหวังให้ตัวเองไปเรื่อยๆ นึกออกใช่ไหม เพราะบางคนก็ปากกับใจไม่ตรงกันอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่อาจจะอีโก้แรงแล้วบอกว่าไม่ได้รักแล้วไม่ได้รอไม่ได้นู่นไม่ได้นี่แต่ก็ยังเศร้าถึงเขา เพราะเราเจอคนประเภทนี้ค่อนข้างบ่อยปากยังเก่งเลยโอ้เก่งมากอีโก้โคตรแรง แต่ทำอะไรไม่ได้เลย เหมือนจะตายนึกออกไหมอันนี้เราไม่ได้ว่าคุณนะเราแค่พูดโดยรวมเพราะว่าเราก็ราศีพิจิกเหมือนกันนะคะ ถ้าจะให้เราตอบตรงๆว่าเรารอไหมไม่เชิงรอแต่ก็ไม่ได้ move on อารมณ์เหมือนไม่ได้จดจ่อ นึกออกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ามันตรง ปล่อยจบไปไม่ต้องไปฝืนตัวเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคู่กรณีของคุณตอนนี้เลยอย่างที่บอกเนาะว่าเขาไปเผชิญปัญหามากมายแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจที่จะไปต่อกับคุณเขาอาจจะมองว่าคุณมีครบทุกสิ่งอย่างแล้วในขณะที่ตัวเขายังไม่มีอะไรเลย แล้วมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากด้วยนะคะตรงเนี้ยอาจจะอายุมากกว่าต่างชาติต่างศาสนาอะไรเป็นไปได้หมดแต่ มีความแตกต่างอย่างชัดเจนที่มองเข้ามาก็รู้เลยว่าต่างกันดังนั้นแล้วไอ้ความต่างตรงนี้ถามว่ามันเป็นปัญหากับเขาไหมค่อนข้างเยอะ เพราะเขาค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจเมื่อเอาตัวเองมาอยู่กับคุณไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกับคุณนะหมายถึงว่าเอาตัวเขาเองมาอยู่กับคุณมันทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเพราะเขามองว่าเขาด้อยกว่าดังนั้นแล้วณเวลานี้ ถามว่าเขาอยากให้มันจบไหมเอาตรงๆก็ไม่หรอกก็พอๆคุณแหละแต่บางสิ่งบางอย่างมันต้องปล่อยให้มันจบเพื่อที่จะต้องเริ่มต้นใหม่เพราะตรงนี้ถ้าคุณยังดึงดันให้มันยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆมันจะไม่มีทางจบและมันก็จะไม่มีทางได้เริ่มต้นใหม่เลย เอาง่ายๆคือมนุษย์เรามักจะรู้สึกเสียดายเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยมีแล้วก็ไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นลองปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นดู เพราะเขาอาจจะเคยมีคุณอยู่ตลอด แล้ววันหนึ่งถ้าคุณหายไปจริงๆไม่จำเป็นต้องหายก็ได้ก็อยู่เห็นหน้ากันนั่นแหละแต่แค่จบลงอะโดยที่ไม่ต้องไปสุงสิงไม่ต้องไปสนใจเขาอีกเนี่ย มันจะเกิดบางสิ่งบางอย่างที่ไปช่วยผลักดันให้คนคนนี้เขา มีพลังในการทำอะไรให้มันสำเร็จมากขึ้น แล้วการเริ่มต้นมันจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าสถานการณ์ตรงเนี้ยมันคือพรหมลิขิตล้วนๆเลยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาพยายามสร้างให้มันเกิดขึ้นหรือคุณพยายามสร้างให้มันเกิดขึ้นแต่ตัวคุณเองเนี่ย ไป control สถานการณ์มากเกินไปอย่างนั้นปล่อยวางปล่อยผ่านปล่อยจบนะคะ จนกว่าเขาจะกลับเข้ามาเพื่อขอเริ่มต้นใหม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าคุณอยากให้เขากลับมาคุณต้องทำให้มันจบก่อนนะคะ มาดูซิว่าไพ่ข้อความนะคะเขามีอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆบ้าง เราแสบตามากเลยตอนนี้เหมือนเราจะเป็นไข้ วันนี้อากาศแปลกมากเลยนะคะ อ้าวดูมีอะไรที่เขาอยากจะบอกกับเพื่อนๆพิจิกบ้าง ว้าว เห็นไหมเขายังปล่อยให้มันจบเลยเขายังคิดว่าเขาเสียคุณไปแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นเราปล่อยจบไปนะ ให้เขาเจ็บจนเขาสามารถลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆได้นะคะเพราะเขาบอกว่าความเจ็บปวดที่สูญเสียคุณไปมันยังหลอกหลอนเขาแล้วมันก็ยังเจ็บอยู่นะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ แล้วเขาก็ต้องการคุณมากเขาคิดว่าตัวคุณคือ สิ่งที่จำเป็นมากๆในชีวิตของเขานะคะ เขาขาดคุณไม่ได้หรอกเราพูดตรงๆ แต่บางทีเขาก็ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่า เขา ต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต ก็ดูคนคนนี้ดูค่อนข้างอย่างที่บอกเนาะอยู่ในสภาวะที่ ชีวิตค่อนข้างมืดมนหาทางออกไม่เจอนะ คุณน่ะมีทางออกคุณต้องออกไปนะคะอย่าขังตัวเองไว้ที่มุมมืดกับเขา อ่ะแล้วก็เรื่องวุ่นวุ่นยุ่งเหยิงทั้งหมดนี้มาจากเขาล้วนๆเลยมันเป็นความผิดของเขาเอง แล้วก็ตัวเขานะคะในที่สุดก็ได้เผชิญกับ สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานั่นแหละกรรมจากการกระทำของตัวเองนะคะ ทำให้คุณเจ็บเขาก็เจ็บแต่ถ้าถามว่าเขาตั้งใจจะทำไหมคงไม่หรอกเพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าส่วนหนึ่งก็ จักรวาลนะคะจักรวาลก็มีส่วนทำให้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่คนสองคนจะได้มาลงเอยกัน ยากจังเนาะความรักเนี่ยยากเหลือเกินดังนั้นไปโฟกัสที่งานเนาะ มีอะไรอีกจ๊ะ Four of Cups เนี่ยไพ่บอกพักค่ะพักปล่อยจบไปเนี่ยไปจบไปก่อนนะ ก็รู้แหละว่าเหงาทั้งเขาทั้งคุณเลยรู้สึกคิดถึงกัน อ่ะ Knight of Wands Upright ไม่รู้พลังงานใครนะดื้อๆเลยจากทั้งคู่ พักก่อนนะคะให้มันจบไป ดูเสียงแล้วสินะ เนี่ยเห็นไหมดราม่าเยอะเยอะคุณปล่อยจบเพื่อมันจะได้เริ่มต้นใหม่ นะคะไม่งั้นเขาจะไม่ได้ลิ้มรสของการสูญเสียคุณแบบจริงจังเพราะเขาจะมั่นหน้ามั่นโหนกคิดว่าคุณรอ ถ้าไม่มั่นใจมาดูดวงส่วนตัวนะคะเพราะว่ามันอันนี้คือดวงรวมเนาะ Queen of Pentacles upright ไพ่บอกไปโฟกัสที่กระตังดีกว่า แรดูเหมือนว่าเรื่องการงานการเงินกำลังจะดีขึ้นนะคะของคุณเองนะ ไปโฟกัสตรงนั้นแล้วเดี๋ยวอะไรอะไรมันจะมาเองเหมือนที่เราเปิดตอนที่ ดูเรื่องการงานจำได้ไหมพอคุณไปโฟกัสที่งานปุ๊บเลย ความรักก็วิ่งเข้าหา เต็มไปหมดเลย ประหลาดดีอย่างที่บอกแหละอะไรก็ตามที่เราเคยอยากได้พอเราไม่อยากได้แล้วเขากลับอยากได้เรามันแปลกดีเหมือนกันเนอะ <coughs> โอเคเพื่อนๆ ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะลุงลังเว่นเวอร์ไปนะคะ เอาเป็นว่ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนทางช่องด้วยทั้งดูโฆษณา Super Thanks ซื้อหินซื้อเทียนซื้อไพ่ซื้อทุกสิ่งอย่างสนับทุกสิ่งอย่างเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ฮะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะMend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง 3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง 3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ63ใบราคา639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ